Arif BU seksi sekali.
โอเค ก็สวัสดีคนดูและผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนตามตัวอย่างเลยนะ อย่างแรกให้เรากดลิงก์เพลงครับ อยู่ใต้คลิปนะครับ พอกดมาแล้วมันก็จะมีเพลงแล้วก็มาร์คเพลงไว้ให้นะครับ ผมได้เพิ่มเพลงกับมาร์คเพลงไว้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็จะมีโทนสีให้ด้วยนะครับ คือทั้งหมดนี้นะ ก็ส่วนใครที่คัดลอกโทนสีกลับมาไม่เป็นนะครับ ที่ลบไปแล้วนะ ก็คือให้เรากดเข้าลิงก์ใหม่นะครับ พอเราเข้าลิงก์มาใหม่ก็ให้เรากดเนี่ยค้างทั้งหมดอย่างนี้นะ พอกดค้างทั้งหมดกดตรงนี้ครับ กดคัดลอกมาเลย โอเค พอเราคัดลอกมาแล้วใช่ไหมก็ให้เรากลับไปที่โปรเจกต์ที่เราจะส่งออกนะครับ ก็คือผมกลับมาอันเดิมแล้วกันอย่างนี้นะ แล้วกดตรงนี้ครับ กดวางได้เลยเห็นไหมมันก็จะวางให้เราเลยนะ เห็นปะโอเคนะครับผมขอลบไปก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาใส่ตอนส่งออกนะครับ ลบไปเลย จากนั้นก็จะเหลือแค่เพลงนะครับ แล้วก็จะมีลิงก์เพลงแค่ 30 เฟรมนะครับ ใช้แค่ 30 ก็พอแล้วนะ แล้วก็ใช้รูปอยู่ 3 รูปนะครับ เป็นรูปแนวตั้งนะครับ โอเคนะครับจากนั้นก็มาเริ่มทำกันเลย ให้เรามา mark นี้เลย 708 กดบวกครับ เพิ่มรูปของเรามาเลย โอเค ก็ผมลืมบอกครับ ถ้ามีเสียงคนคุยกันก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าหลังบ้านผมก็เหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นวันเกิดของเขาด้วยนะ ก็จัดงานนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าเสียงเข้า โอเคพอเพิ่มมาแล้วก็ยืดมาที่ 11:00 นะครับ เนี่ย 11:00 กดยืดมา โอเค แล้วก็เพิ่มใหม่ที่ 10:29 กดบวก เพิ่มรูปใหม่มาเลยโอเค พอเพิ่มมาแล้วก็ยืดมาที่หลังสุดเลยตรงนี้นะ 14:21 กดที่รูป กดยืดมา โอเค จากนั้นก็มี 2 รูปแบบนี้นะครับ แล้วกลับมาที่รูปแรกก่อนเลย 708 กดที่รูปครับ มาหน้านี้ครับ มาที่ซูมก่อนครับ แล้วก็เลื่อนมาแถวกลางๆก่อนนะ แล้วก็ให้เรา mark 1080 ไปก่อนครับ กด mark ไปนะ โอเค พอ mark แล้วก็เราไม่ต้องเลื่อน mark หน้าสุดนะครับ หน้าสุดคือลบ 0.3 นะครับ ให้เราเลื่อนไปประมาณนี้ครับ นี่ครับ 0.5 แล้วปล่อยนะ โอเค แล้วมาที่ 721 ครับ อันนี้ก็ซูมมาเลย 1390 นะครับ ซูมมาเลยครับ เนี่ย 1390 โอเค ต่อไปครับ มาตรงนี้เลย 820 ครับ อันนี้ mark 1390 ไว้ครับ ไม่ต้องปรับนะ mark ไปเลย ปึ๊บ แล้วก็มาตรงนี้ครับ 904 ครับ อันนี้ก็เราซูมกลับ 1,100 นะครับ ซูมกลับมาเลย โอเค แล้วก็ต่อไปครับ 924 ครับ อันนี้ก็ซูม 1250 เลย โอเค แล้วก็ต่อไปครับ 1008 ครับ อันนี้ซูม 1460 เลย โอเค แล้วก็มาตรงนี้ต่อครับ 1015 ครับ อันนี้ก็ซูม 1620 เลย เนี่ย 1620 แล้วก็มาที่ด้านหลังครับ ด้านหลังก็ให้เราซูมกลับ 1,100 เลย นี่ครับ 1,100 เลื่อนมาหลังสุดเลย โอเคไม่ได้กึ่งกลางอันไหนก็ได้ครับนี่มาที่กราฟเลย ให้เราใช้ลงอันนี้เลยครับนี่อย่างนี้นะโอเคกดจุดสามจุดครับกดคัดลอกมาเลยแล้วกดจุดสามจุดอีกทีนึงครับกดวางทุก keyframe ไปเลย ก็จะวางให้เราทั้งหมดนะครับนี่โอเคก็จะซูมมาอย่างเดียวนะครับจากนั้นก็ให้เรามารูปที่2เลยครับคือรูปนี้นะแล้วก็มาตัดตรงนี้ไว้ก่อนครับ นี่ครับมาที่ 12:25 เลยกดที่รูปครับกดตัดตรงนี้ครับโอเคจากนั้นก็รูปที่2จะเป็น2ท่อนอย่างนี้นะมาที่ 12:26 กดที่ท่อนแรกกดยืดมาโอเคแล้วก็ท่อนตรงนี้ครับไอ้ตรง 10:29 เนี่ยอันนี้นะ เราไม่ต้องไปทำอะไรมันนะครับก็ปล่อยไว้เลยนะมาตรงนี้เลย 12:25 กดที่รูปมาอะไรครับมาได้ซูมเหมือนเดิมครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับเลื่อนมาแถวกลางๆก่อนครับแล้วก็ mark หนึ่งทีครับเลื่อน mark ไว้เหมือนเดิมครับตรงนี้ 1.1 แล้วปล่อยโอเคมาที่ 13:08 ให้เราปรับ 1330 เลย เนี่ย 1330 ต่อไปครับ 1315 ครับอันนี้ก็ซูม 1440 เลย โอเคต่อไปครับ นี่ครับ 1329 ครับอันนี้ก็ซูมกลับมาครับ 1,100 นะ โอเค 1,100 แล้วก็ต่อไปครับ 1407 ครับอันนี้เดี๋ยวเราปรับเป็น 1190 ก่อนนะโอเคปรับไปเลยครับ นี่ครับ 1190 เลื่อน mark หลังสุดไปก่อนเลยโอเคกลับมาที่ตรงนี้เหมือนเดิม 1407 เนี่ยอันนี้ก็ซูมมาเลยครับ 1360 นะครับ เนี่ย 1360 มาที่กึ่งกลางอันไหนก็ได้ครับมาที่กราฟครับเหมือนเดิมครับวางทุก keyframe ไปเลย โอเคก็เป็นเหมือนเดิมครับก็ซูมมาอย่างเดียวนะนี่ โอเคจากนั้นก็ซูมแค่นี้ครับมันก็มีอยู่แค่นี้นะจากนั้นก็ให้เราตัดรูปครับตาม mark แดงได้เลยนะครับนี่ก็ตัดไปจนถึงด้านหน้านะโอเคนะครับผมขอตัวไปตัดมาก่อนนะครับ ไป โอเคพอเราตัดรูปมาแล้วก็ให้เรายืด1วิเหมือนเดิมครับ mark แดงอยู่ที่721เลื่อนมา722นะ นี่ครับ722กดที่รูปครับท่อนแรกเนี่ยกดยืดมาเลย ปึ๊บก็ยืดมาแค่1วิครับก็ทำแบบนี้ไปทั้งหมดนะครับที่เราตัดรูปมาเมื่อกี้นะ โอเคนะครับผมขอตัวไปยืดมาก่อนนะครับ ไป โอเคพอเรายืดรูปหมดแล้วกลับมาที่รูปแรกท่อนแรกเลย708กดที่รูปมาที่เอฟเฟกครับ กดเพิ่มเอฟเฟกเลยมาที่การเปรียบเปรี้ยวครับแล้วก็ใส่ท้ายครับกดเลยเพิ่มเลยแล้วก็เปิดกระจกเงาครับโอเคแล้วก็เอฟเฟกต่อไปครับ มาที่ย้ายแปรงครับแล้วก็ใส่สั่นครับ กดเลยเพิ่มเลยมาที่มุมเลยครับปรับลบ 14.5 นะครับ นี่ครับลบ 14.5 mark ที่708ไว้เลยปึ๊บแล้วก็เลื่อนมาด้านหลังครับ722ครับอันนี้ให้เราปรับ 187.7 เลย นี่ครับ 187.7 นะครับแล้วก็มาที่ความถี่ครับให้เราปรับ 2.61 เลย เนี่ยครับ261นะ มาที่ขนาดครับ ปรับเป็น0ครับ มาร์คที่ 722 ไว้เลยปื๊บแล้วก็มาที่ 708 ครับ ให้เราปรับ 125 เลยครับอันนี้ โอเค 125 นะครับ แล้วก็กลับมาที่มุมครับ มาที่กึ่งกลางเลยครับ มาที่กราฟครับ ให้เราใช้กราฟขึ้นเท่านี้ครับ นี่ครับกราฟแบบนี้นะ ย้อนกลับครับ มาที่ขนาดครับ มาที่กราฟครับ เหมือนเดิมเลย โอเค แล้วก็เอฟเฟกต์ต่อไปครับ ให้เรากดที่สั่นอันเดิมครับ กดจุดสามจุดครับ กดทำซ้ำมาเลย โอเค มีสั่น2อันนะครับ ก็ปล่อยไว้ครับ ไม่ต้องไปปรับมันนะ แล้วก็เอฟเฟกต์ต่อไปครับ มาที่ย้ายแปลงครับ แล้วก็ใส่แกว่งครับ กดเลย เพิ่มเลย มาที่ความถี่ครับ ปรับ 1.11 พอนะ โอเค 1.11 มาที่ มุม 1 ครับ ให้เราปรับลบ 3.0 เลย นี่ครับลบ 3.0 ครับ แล้วก็มาร์คที่ 708 ปื๊บมาที่ 722 ครับ ปรับเป็น0เลย โอเค แล้วก็มาที่มุม 2 ครับ ปรับเป็น 2.0 ครับ อันนี้ไม่ลบนะ นี่ครับ 2.0 ครับ แล้วก็มาร์คที่ 708 ไว้ปื๊บมาที่ 722 ครับ ปรับเป็น0เหมือนเดิมเลย โอเค แล้วก็เอฟเฟกต์ต่อไปครับ มาที่ blur ครับ ใส่ blur เคลื่อนไหวครับ เพิ่มมาเลย โอเค เราก็ไม่ต้องปรับอะไรมันครับจากนั้นก็สายฟรีครับ สายฟรีเอฟเฟกต์มีอยู่แค่นี้นะ โอเคนะครับ สายฟรีก็ข้ามไปนาทีที่ผมทิ้งให้ครับ ก็ไปตอนนั้นเลยนะ ส่วนสายเติมครับ เพิ่มเอฟเฟกต์ต่อไปเลย มาที่ค้นหาครับ แล้วก็ให้เราพิมพ์คำว่า warp back fractal นะ มาเนี้ยอันที่2ครับ warp back fractal ครับ ก็เพิ่มมาเลย โอเค พอเพิ่มมาแล้วก็มาที่ตำแหน่งครับ มาที่ตัว x ครับ ให้เราปรับเป็นลบ54เลย นี่ครับลบ54นะครับ แล้วก็มาที่ขนาดครับ ปรับเป็น 0.225 นะ นี่ครับ 0.225 มาร์คที่ 708 ปื๊บมาตรงนี้ครับ 715ครับปรับเป็น0เลย โอเค พอปรับเป็น0แล้วก็มาที่กึ่งกลางด้านหน้าครับนี่ มาที่กราฟครับ ใช้เป็นกราฟขึ้นนะนี่ครับเกือบสุดนะ โอเคแค่นี้พอก็ได้ครับ อย่างนี้นะ ก็เป็นแบบคลื่นอย่างนี้ ปื๊บเห็นไหมแนวนึงเห็นปะอย่างนี้นะ เนี่ย เห็นปะน่าเห็นกันนะ นี่ โอเคหลังจากนั้นก็เลื่อนไอ้ warp back fractal เนี่ยไว้ข้างบนแกว่งครับ ข้างบนแกว่งนี้นะ แล้วปล่อยเลย โอเคหลังจากนั้นก็สายฟรีครับ สายฟรีน่าจะมาถึงแล้วนะ ทั้งสายฟรีสายเติมก็มาที่หน้าเอฟเฟกต์นี้เลยครับนี่ กดตรงนี้เลย แล้วก็เรากดคัดลอกมาเลยครับ โอเค พอเราคัดลอกมาแล้วก็ตั้งแต่ท่อนนี้ครับ 721 เนี่ย กดค้างมาเลย แล้วก็ที่เหลือทั้งหมดครับ รูปทั้งหมดเลยนะ ก็กดมาทั้งหมดเลยครับ อย่างนี้นะ นี่เลื่อนกดค้างก็เลื่อนไปอย่างเงี้ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เลื่อนไปให้หมดเลยนะ พอเลื่อนหมดแล้วใช่ไหม อย่างนี้นะ กดตรงนี้ครับ กดที่ลูกศรครับ กดติ๊กออกให้หมดเลย ยกเว้นเอฟเฟกต์ครับ ติ๊กเขียวไว้นะ แล้วก็วางได้เลย โอเคก็เป็นอย่างนี้ครับ ก็เด้งอย่างนี้นะนี่ เอาเลื่อนสิ เอาเลื่อนไม่ไปนี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเห็นปะอย่างนี้นะนี่โอเคนะครับจากนั้นก็มาสลับรูปกันครับมาตรงนี้ต่อเลยมาที่721ครับกดที่รูปครับกดจุดสามจุดครับกดพลิกแนวตั้งนะครับนี่พลิกแนวตั้งนะ โอเคแล้วก็มาตรงนี้ครับ813ครับกดที่รูปครับกดจุดสามจุดครับอันนี้กดพลิกแนวนอนนะ โอเคแล้วก็ต่อไปครับ นี่ครับ916ครับเหมือนเดิมครับกดพลิกแนวตั้งนะอันนี้ โอเคแล้วก็ตรงนี้ครับ1008ครับอันนี้กดพลิกแนวนอนนะครับ โอเคแล้วก็ต่อไปครับ นี่ครับมาที่1112ครับกดที่รูปครับกดจุดสามจุดครับอันนี้ก็พลิกแนวตั้งนะ โอเคแล้วก็ตรงนี้ครับ1204ครับอันนี้ก็พลิกแนวนอนพลิกแนวตั้งเหมือนกันครับพลิกแนวตั้งนะ โอเคแล้วก็มาที่1308ครับ1308อันนี้ก็พลิกแนวนอนนะครับนี่ โอเคแล้วก็สุดท้ายครับ1329ครับพลิกแนวนอนเลย โอเคก็จะสลับรูปอย่างนี้นะนี่ ปึ๊บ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 โอเคจากนั้นก็มันมีอยู่แค่นี้นะครับอันนี้คลิปนี้ก็ง่ายๆนะมาที่หน้าสุดเลยครับ00วิเนี่ยกดบวกเลยครับเพิ่มรูปของเรามาเลย พอเพิ่มมาแล้วก็เลื่อนมาตรงเพลงเลยครับ แล้วก็ยืดมาที่709ครับกดที่รูปครับกดยืดมาโอเคอันนี้ก็มาที่เอฟเฟกต์เลยครับ กดเพิ่มเอฟเฟกต์ครับใส่ท้ายเดิมครับเปิดกระจกเงาครับแล้วก็เอฟเฟกต์ต่อไปครับ มาที่ความทึบการมองเห็นครับให้เราใส่จางเข้าจางออกนะเพิ่มมาเลย โอเคพอเพิ่มมาแล้วก็มาที่ออกครับปรับออกเป็น0ครับ แล้วก็มาปรับในเป็น 1.50 นะครับปรับเลย นี่ครับ 1.50 โอเคก็ขึ้นมาอย่างนี้นะ นี่แล้วก็นิ่งไปครับเห็นไหมโอเคแล้วก็มาตรงนี้ก็ ตู้มอย่างนี้โอเคจากนั้นก็ ให้เราไปคัดลอกโทนสีแล้วก็เอามาวางได้เลยนะครับโอเคโทนสีก็ประมาณนี้นะครับนี่เห็นปะ ถ้าเป็นสายฟรีครับสายฟรีมันมีขีดแดงๆอันนี้ใช่ไหมอย่างนี้นะผมก็เขียนบอกก็อยู่นะเห็นปะสายฟรีลบอันนี้ได้เลยครับก็คือกดที่สี่เหลี่ยมอันเนี้ย กดลบไปเลยครับอย่างนี้โอเคเพราะมันเป็นเอฟเฟกต์ของสายเติมนะ ก็เป็นรูปนิ่งอย่างนี้ถ้าเป็นสายเติมก็จะมีแบบอย่างนี้มาไหมเป็นคลื่นน้ำอย่างนี้เห็นปะหน่อยนึงเห็นปะเนี่ย โอเคนะครับจากนั้นก็ เสร็จแล้วนะครับให้บันทึกได้เลยนะครับจากนั้นก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับอยากสอนแบบไหนก็ทิ้งลิงก์ไว้ในคอมเมนต์เลยหรือขอกันมาใน TikTok ได้นะครับเดี๋ยวผมจะลิงก์ให้ใต้คลิปนะก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายบาย